จะพูดอะไรต้องพูดแล้วทำ เป็นคำในใจ
พี่น้องชาวปราจีนบุรีที่เคารพรักคำว่าทุกข์ก็เห็นหน้าสุขก็เห็นหน้าไม่ใช่แค่คำพูด
ครับแม่ดิชา ขออนุญาตครับแม่ครับวันที่แปดกุมภาพันธ์อย่าลืมเลือกตั้งนะครับฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับผม อำนาจวิลาวัลย์เบอร์หนึ่ง พรรคภูมิใจไทยเบอร์สามเจ็ดครับแม่ ครับฝากด้วยนะครับแม่ครับ จะได้คนขึ้นกลับมาใช้ได้ไหมเนาะเบอร์สามเจ็ดนะ
เอา
เรือไปรับตรงตรงไหนพี่กบ แล้วเรือ ไปครับ
ครับฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับ
ไม่แจกไม่แจก
ฝากด้วยฝากด้วย หนึ่งพรรคภูมิใจไทยเบอร์สามเจ็ดนะครับฝากด้วยนะครับขออนุญาตเลยครับ ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยครับ ฝากด้วยนะครับผม ฝากด้วยครับขออนุญาตครับ ฝากเบอร์หนึ่งด้วยครับท่านไม่เรา ครับขอบคุณนะครับ
เอาไหม เอาไหม
เอาใครอ่านออกใครอ่านออกเอาเร็ว
เอาไป
เร็ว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  เร็วเอามา เลขอะไรเลขอะไร เลขอะไรเลขอะไร
บอกพ่อเร็ว บอกพ่อเลยนะ
ฝากให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ
เลยนะครับ เอามาเรื่อง
เบิกโด ไหนคือเลขหนึ่งเนี่ย
เลขหนึ่งเออ
เอาไปเบิกเงิน
สสกบเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง วิลาวันเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งทำมาตลอดสี่สมัย
เบอร์หนึ่งรอรอ มันติดมันมันมันติดข้างบนเออค่อยๆ ไปถอดเสื้อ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 
มาขึ้นตรงกลางเลยครับ
หนึ่งเบอร์หนึ่งพูดแล้วทำ plus ความสุขของพวกเราทุกคนครับ
ภูมิใจไทยภูมิใจไทย
พี่น้องชาวปราจีนบุรีที่เคารพรักคำว่าทุกข์ก็เห็นหน้าสุขก็เห็นหน้าไม่ใช่แค่คำพูดแต่มันคือสิ่งที่สสกบอำนาจวิลาวัลย์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งทำมาตลอดสี่สมัย
ภูมิใจไทยภูมิใจไทย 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 ภูมิใจไทย
จะเอาไม้ครับไม้ติดลวด
พูดอะไร พูดแล้วทำ โอเคไปพูดแล้วทำ เป็นคำในใจพวกเราเรื่อยมา ที่ต้องแก้ไขไม่ให้ค้างคาลุงป้านาอาต้องมีชีวิตที่ดี
พี่น้องชาวปราจีนบุรีที่เคารพรักคำว่าทุกข์ก็เห็นหน้าสุขก็เห็นหน้าไม่ใช่แค่คำพูดแต่มันคือสิ่งที่สสกบอำนาจวิลาวัลย์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งทำมาตลอดสี่สมัย
ภูมิใจไทยภูมิ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอำนาจวิลาวัลย์สสกบเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ภูมิใจไทยภูมิใจไทย พูดอะไร พูดแล้วทำ
เลือกคนมีประสบการณ์เลือกคนที่ทำงานเป็นอำนาจวิลาวัลย์สสกบเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งสี่สมัยแห่งการพิสูจน์ฝีมือจากปัญหาปากท้องถึงความเดือดร้อนในพื้นที่ผมไม่
ผมก็ ประวัติผมเป็นสสมาสี่สมัยครับผมตั้งแต่ปีห้าสามครับก็เริ่มทำพัฒนาปราจีนมาโดยตลอดนะครับ ครับ หลายๆอย่างที่เราได้ได้ทำมา ครับซึ่งทางพี่น้องประชาชนก็อาจจะได้ได้รับรู้รับทราบอยู่แล้วนะครับโดยเป็นถนนสามสามสี่แปดหนึ่งเส้นบ้านสร้างนะครับที่เราก็ได้ช่วยนะครับผลักดัน อภิปรายในสภาเพื่อผลักดันมาให้กับพี่น้องประชาชน หลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้ครับผมจะมีหลายๆอย่างที่เราทำใช้เรือครับใช้เรือล่องไปตามแม่น้ำนะครับ
แล้วแล้วต่างๆแล้วอื่นๆที่หาเสียงรูปแบบในการหาเสียง
รูปแบบการหาเสียงนะครับตอนนี้นะครับเราก็เดินพบปะพี่น้องประชาชนตามบ้านนะครับตามนโยบายของพรรคภูมิใจไทยเราคือเราหาเสียงแบบออร์แกนิกครับหาเสียงโดยเสนอนโยบายของเรานะครับไม่โจมตีพรรคใดนะครับ เราก็เดินไปพบปะพี่น้องประชาชนตามบ้านแล้วก็อธิบายถึง ถึงงบอ่าถึงนโยบายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งพลัส ทหารอาสานะครับพยาบาลอาสาหรือว่า การช่วยเหลือด้าน ค่าไฟนะครับหรือว่าการใช้เศรษฐกิจสิบ เศรษฐกิจ เราเรียกเรียกว่าอะไรเดี๋ยวผมอธิบายของ ไม่พึ่งพาตนเองครับผมของท่านสุปจีครับผมโดยการใช้เกษตรพึ่งพาตนเองนะครับโดยการปลูกข้าว
อืม
ที่ตลาดต้องการครับเพื่อจะได้นำไปขายให้ต่างประเทศได้
ค่ะ
ครับ แล้วเราก็ใช้งบประมาณ นโยบายที่ใช้งบประมาณที่เป็นสามารถใช้งบประมาณของรัฐบาลได้โดยไม่เป็นภาระของของงบประมาณประเทศนะครับ เน้นนโยบายที่ทำได้จริงนะครับไม่เน้นนโยบายที่ไม่สามารถทำได้จริงครับก็หลักๆแล้วก็เท่าประมาณนี้ครับผม
ค่ะมีทั้งโซเชียลไหมมีรถแห่มีเอ่อรูปแบบใดต่างๆมีครบทุกแบบเลยเลยไหมคะ
มีมีทุกอย่างครับ
พุ่มโพและแก่นดินสอดรเสรีเนียนหมายเลขสองครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านครับ
ก็ต้องมามีการเลือกตั้งรัฐมนตรีในนามพรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทยก็เข้าร่วมลงนาม ผมก็ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ผมจับยาเสพติดมากมายเป็นร้อยล้านเม็ด ยาเสพติดอย่างอื่น เป็นรัฐมนตรี นายกเศรษฐาก็ มีสสสองคนพรรคภูมิใจไทยทั้งคู่ พรรคภูมิใจไทยก็ให้เกียรติเรา มาเป็นรัฐมนตรี
กล่าวขอคะแนนเสียงจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดปราจีนกบินทร์บุรีและอำเภอนาดี เขตทุ่งโพที่ตะวัน จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอ เขตสองท่านเจนุสสุภาการจนะ ขอบคุณครับ วันนี้เราได้พันคนโดยเฉลี่ยคนเขตละสี่ห้าพันคนครับเขตหนึ่งอำนาจวิลาวันเบอร์หนึ่งนะครับ เขตสอง จันทคามซีโอ เบอร์สามครับ และเบอร์ครับท่านครับท่านครับ ครับถ่ายรูปนะครับ
ในเขตเลือกตั้งที่สองประกอบด้วยอำเภอศรีมหาโพธิ์
อ้าว มาเลย